โรงเรียนวัดดอนแสลบ ตั้งอยู่หมู่ที่ 1 ตำบลดอนแสลบ อำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี เปิดทำการเรียนการสอนเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2465 โดยนายอำเภอพนมทวนเป็นผู้จัดตั้ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 เมื่อแรกจัดตั้ง โรงเรียนมีเนื้อที่ 6 ไร่เศษ ต่อมาในปีพุทธศักราช 2493 นายเฉยแพรไพศาล และนายเมียบเนตรนิยม บริจาคที่ดินให้โรงเรียนจำนวน 10 ไร่ มีเนื้อที่ในปัจจุบัน 16 ไร่ 1 งาน ปีพุทธศักราช 2514 กระทรวงศึกษาธิการ ขยายการศึกษาภาคบังคับ 7 ปี โรงเรียนจึงเปิดการเรียนการสอนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 พุทธศักราช 2534 ได้รับอนุมัติจากสำนักงานการประถมศึกษากาญจนบุรี ให้เปิดการเรียนการสอนในระดับมัธยมตอนต้น ในโครงการขยายโอกาสทางการศึกษา หลักสูตรมัธยมตอนต้น พุทธศักราช 2521 ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช 2533 ปีพุทธศักราช 2540 ศูนย์บริการการศึกษานอกโรงเรียน อำเภอห้วยกระเจา มอบหมายให้โรงเรียนวัดดอนแสลบ เป็นศูนย์ของกลุ่มที่ตั้งการศึกษานอกโรงเรียน และได้รับการติดตั้งหน่วยการเรียนการสอนทางไกล ไว้บริการศึกษานอกโรงเรียน แก่นักเรียนและชุมชน ผู้บริหารโรงเรียนคนแรก คือนายเจียมเสือสมิง และผู้บริหารคนปัจจุบันคนที่ 18 คือนายปรีดาวิเศษสิงห์ บุคลากรในปัจจุบันมีจำนวน 19 คน ได้แก่ผู้บริหาร 1 คน ครู 16 คน ครูชาย 4 คน ครูหญิง 12 คน ครูพี่เลี้ยง 1 คน พนักงานธุรการ 1 คน พนักงานบริการ 1 คน ในปัจจุบันจัดการเรียนการสอนจำนวน 11 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนชาย 171 คน นักเรียนหญิง 147 คน รวม 318 คน ปีพุทธศักราช 2554 โรงเรียนวัดดอนแสลบ ได้รับการสนับสนุนจากคณะการประปานครหลวง ได้มอบเครื่องคอมพิวเตอร์จำนวน 13 เครื่อง ให้กับนักเรียนได้ใช้ พร้อมติดตั้งระบบแลน เพื่อให้มีสื่อในการศึกษาและค้นหาความรู้
เราภูมิใจพร้อมใจสร้างสามัคคีถิ่นกำเนิดมากล้นคนดี
วันที่ 12 กันยายน พุทธศักราช 2555 คณะการประปานครหลวง ได้เดินทางมามอบอุปกรณ์เด็กเล่น เครื่องดนตรีไทย เครื่องโปรเจคเตอร์ และหนังสือในห้องสมุด ในงบประมาณ 300,000 บาท ทำให้มีสื่อในการเรียนการสอนเพิ่มมากขึ้น ทำให้คุณครูและนักเรียนมีความยินดีและดีใจเป็นอย่างมาก
เหลืองแดงงามเด่นดังเทพประทานสุดจะเปรียบปานสรานยามเมื่อได้ยน มีพลังน้ำใจให้กันทุกคน คุณธรรมฟังลึกกมล
สีประจำโรงเรียน สีเหลือง สีแดง สีเหลืองหมายถึง ความเจริญรุ่งเรือง สีแดงหมายถึง ความเข้มแข็งและความสามัคคี ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกราชพฤกษ์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน ภูมิทัศน์งามตา น่าอยู่น่าเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน ไหว้สวย ช่วยงานดี มีคุณธรรม
สี่
ครับ คณะครูโรงเรียนวัดดอนแสลบของเรานะครับ มี วิสัยทัศน์ที่จะสร้างสถานศึกษาแห่งนี้ให้เป็นแหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลายนะตอบสนองความต้องการของนักเรียนและก็ชุมชน เราอยากให้โรงเรียนของเราสวยงาม น่าอยู่น่าเรียน คณะครูนักเรียนและชุมชนเกิดความรักความภาคภูมิใจในสถาบันการศึกษาแห่งนี้ เรามุ่งเน้นที่จะบริหารจัดการโดยให้ทุกภาคส่วนนะครับได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาทั้งภาครัฐ ภาคประชาชนนะครับ มุ่งเน้นให้นักเรียนของเราได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีความสุข มีศักยภาพ และมีคุณธรรม
แหล่งกำเนิดสุดล้ำล้ำค่านำพาชาติไทยเจริญ